สวัสดีค่ะ ครูตั๊กกี้นะคะ วันนี้นะคะ ครูตั๊กจะมานะคะ ดูว่าทำไมต้นอะโวคาโดนะคะ บูธเจ็ดต้นนี้ ถึงไม่แทงยอดใหม่นะคะ ไม่รู้เขาเป็นอะไรก็เลยขุดออกดูทั้งหมดเลยนะคะ คือสาเหตุคือรากน่าจะไม่เดิน เนี่ย มันเป็นดินเหนียว ดินที่อยู่รอบๆน่าจะเป็นดินเหนียวมากเกินไปนะคะ จะลองเอาดินร่วนนะคะ หรือเอาปุ๋ยพวกปุ๋ยคอกมาผสม ลองแก้ปัญหาดูนะคะ เผื่อเขารอดนะคะ จริงๆแล้ว <laughs> ศัตรูพืชที่น่ากลัวที่สุดก็คือเนี่ยค่ะ ลูกชายนะคะ เขาชอบกินอะโวคาโด นอนเฝ้าต้นไม่ยอมออกเลย จริงๆอย่างจะเป็นอย่างนั้นนะคะ จะมีไม้ล้อมรอบเอาไว้นะคะ แต่พอดีว่าต้นนี้มัน มันไม่แตกยอดใหม่ มันจะตายนะคะ ก็เลยจะลอง เนี่ยค่ะ จะลองแก้ปัญหาดูเผื่อเขารอดนะคะ ต้นนี้เป็นต้นเสียบกิ่งนะคะ สั่งมานะคะ เออ คือบูธเจ็ด โซครับไม่เอาลูก โซครับ ไม่อัดวิดีโออยู่ลูก ต้นนี้คือบูธเจ็ดนะคะ ว่าจะเข้าไปใกล้ๆให้ดู เอ่อ ตรงนี้คือที่เสียบยอด เหมือนจะดำๆ การเสียบกิ่งทาบกิ่งอาจจะไม่ค่อยดีนะคะ แล้วก็เอาลงปลูกรากก็ไม่ค่อยเดินด้วยนะคะ วิธีแก้คือจะขุดออบรอบๆแบบนี้ ขุดหลุมรอบๆ แล้วก็เอาปุ๋ยคอก เอาเศษใบไม้นะคะ มาผสมเพื่อให้ดินมันร่วนซุยให้รากเขาได้ ได้เดินได้หายใจดีกว่า ดีกว่าเดิมนะคะ อันเดิมอาจจะเป็นดินเหนียวมากเกินไป ทำให้รากแน่น รากไม่เดินนะคะ มันไม่มีอะไรเลย มันนอนเฝ้านะคะ มันชอบกินยอดของต้นอะโวคาโด แล้วก็ชอบกินลูกอะโวคาโดนะคะ โซครับ โซ หนูต้องรอให้ต้นมันโตก่อนนะลูก หนูอย่าเพิ่งกินยอดของแม่นะ โซ ให้เคลียร์ก่อนนะ ให้ ให้ต้นมันรอดก่อน หนูค่อยจะได้กินยอดนะลูก ห้ามนะ นอนเฝ้าเลยนะคะ <laughs> ไปละ เอาไม่ไป อย่านะโซ ถอยออก ถอยออกตรงนี้เลย เอนโซ อ่า เดี๋ยวจัดการกับลูกชายก่อนนะคะ เดี๋ยวจะพาเดินดูบริเวณรอบๆนะคะ อันนี้คือบริเวณนะคะ ไร่รวยสุขนะคะ ที่ครูตั๊กได้ลงอะโวคาโดไว้นะคะ ลงแบบที่เสียบกิ่งเนี่ยมีทั้งหมด เก้า ต้นนะคะ จะอยู่โซนนี้นะคะ พวกเสียบกิ่งนะคะ ส่วนโซนนี้นะคะ ก็จะเป็นต้นอะโวคาโดที่ เพาะเองจากเมล็ดนะคะ ก็จะเป็นพวกพันธุ์พื้นเมือง แล้วก็พวกพันธุ์แฮช พวกพันธุ์ อ๋อ โอ้ หลายสายพันธุ์นะคะ สายพันธุ์ต่างๆที่ปลูกด้วยเมล็ดเองนะคะ ไม่ได้เสียบกิ่งนะคะ ทีนี้จะเดินไปดู ตัวนี้คือที่เราต้องแก้นะคะ มีเก้าต้นที่เสียบกิ่งก็คือเหมือนจะไม่แตกกิ่งใหม่อยู่แค่สองต้นนะคะ ปลูกมาเกือบ สี่ห้า เดือนแล้วนะคะ ต้นเท่าได้เท่านี้ค่ะ ต้อง มัน มันต้องมีปัญหาแล้ว ถ้าเป็นอย่างเงี้ย เดี๋ยวไปดูต้นอื่นนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้คือบัคคาเนียนะคะ ต้นเมื่อกี้ที่ต้องแก้นั่นคือบูทเจ็ดนะคะ ตัวนี้บัคคาเนียติดดีค่ะ ติดเรียบร้อยแล้ว แตกกิ่งแตกยอดใหม่หมดแล้วนะคะ เขียวสวยนะคะ ต้นแข็งแรงดีนะคะ แต่บูทเจ็ดต้นเมื่อกี้คือต้องช่วยเขาหน่อยไม่รู้จะรอดไหม จะลองดูนะคะ ไม่ได้มีประสบการณ์ในการปลูกนะคะ เพิ่งลองเป็นปีแรก ตัวนี้คือ ตัวนี้น่าจะปีเตอร์สันนะคะ ปีเตอร์สันหรือบูทเจ็ด ตัวนี้บูทเจ็ดนะคะ บูทเจ็ด จำผิด ตัวนี้บูทเจ็ดนะคะ ดูบูทเจ็ดที่เอามาพร้อมกันนะคะ นี่คือต้นที่เอามาพร้อมกัน ขนาดเท่ากัน แต่แต่กิ่งและโตมากแล้ว ถ้าไปเทียบกับต้นที่ต้องแก้ไขต้นนู้นดูนะคะ ดูขนาดต่างกันไหมคะ อย่างนี้คือมีปัญหาไม่ติดต้องแก้ไขนะคะ โอเค คราวนี้มาดูบัคคาเนียอีกต้นหนึ่ง บูทเจ็ดต้นหนึ่งรอดต้นหนึ่งเกิดปัญหา แต่บัคคาเนียตัวนี้ติดทั้งสองต้นนะคะ ตัวนี้คือบัคคาเนีย ส่วนต้นนี้ ต้นนี้คืออะไรเอ่ย ปีเตอร์สันไหม เดี๋ยวนะ ต้นนี้คือปีเตอร์สันนะคะ นี่ปีเตอร์สันก็ติดนะคะ แตกกิ่งออกมาโตละสวยละนะคะ เริ่มโตแล้ว ตรงนู้นก็จะเป็นปีเตอร์สันเหมือนกัน พวกนี้เสียบกิ่งทั้งหมดนะคะ สั่งพันธุ์มาจากเชียงใหม่นะคะ นี่ปีเตอร์สัน ปีเตอร์สันมันจะดูง่าย เวลามันแตกกิ่งแตกใบออกมันจะเป็นซ้อนกันเป็นชั้นๆนะคะ เนี่ยค่ะ มันจะเป็นอย่างเงี้ย ปีเตอร์สันลักษณะมันดูง่ายค่ะ ชึบ ทีนี้ไปดูพิงเคอร์ตันนะคะ ตัวนี้คือพิงเคอร์ตัน นี่พิงเคอร์ตันก็ติด ตัวนี้คือพิงเคอร์ตันนะคะ มีอีกต้นนะคะ พิงเคอร์ตัน นี่ค่ะ พิงเคอร์ตัน ติดเหมือนกันแข็งแรงดีค่ะ ส่วนต้นนี้ข้างๆสูงมากละ ต้นนี้เป็นพันธุ์พื้นเมืองนะคะ เพาะเมล็ดเองนะคะ ติดสูงละ ไปดูแฮชนะคะ แฮชจะมีปัญหาเหมือนต้นบูทเจ็ดต้นเมื่อกี้ คือรากไม่ค่อยเดิน กำลังจะดูว่าสาเหตุเกิดจากอะไร อันนี้คือแฮชนะคะ ตัวนี้เสียบกิ่งเหมือนกันค่ะ แต่ดูสิคะ หงอยมาก หงอยเลยนะคะ กำลังจะหาสาเหตุนะคะ
ดินเหนียว
ดินมันเหนียวว่างั้น ดินไม่เหมาะนะคะ เดี๋ยวเราจะช่วยเขานะคะ พรวนดินนะคะ ใส่ปุ๋ยคอก ใส่พวกเศษใบไม้เข้าไปให้ช่องอากาศมันได้เข้าไปในดิน ให้ดินมันร่วนซุยมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆแก้นะคะ แล้วจะพามาดูผลลัพธ์นะคะว่าได้ผลมากน้อยแค่ไหนหรือว่าจะรอดไหมนะคะ ทีนี้มาดูอีกจุดหนึ่ง อันนี้คือ <laughs> ศัตรูพืชที่ใหญ่ที่สุดนะคะ คือม่อนกับโซ ไอ้ลิงสองตัวนี้แหละนะคะ คือศัตรูพืชที่น่ากลัวที่สุดแล้ว <laughs> ว่าไงโซ หืมโซนนี้จะเป็นโซนพันธุ์ต่างๆที่เราเพาะด้วยเมล็ดเองนะคะ ก็มีอยู่ประมาณ ห้าต้นนะคะ กับโซนนู้นรวมโซนนู้นก็ประมาณสิบกว่าต้นนะคะ ที่เพาะเมล็ดเอง เรายังเหลืออีกเยอะอยู่นะคะ ที่จะเอาลงปลูกนะคะ เดี๋ยวเราค่อยจะตามเสียบกิ่ง ตอนที่เขาโตได้สักปีสองปี ค่อยเสียบกิ่งก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะไปหาดินร่วนแล้วก็ปุ๋ยคอก แล้วก็หาพวกเศษใบไม้ไปใส่แก้สองต้นนั้นก่อนนะคะ ไปไปดูวิธีแก้กันเลยนะคะ เอ่อ ในขณะที่รอการเตรียมดินนะคะ การเตรียมดินไปแก้ต้นที่จะไม่รอด ครูตั๊กจะพามาดูต้นนี้นะคะ ต้นนี้ปลูกอยู่ที่ห้าเดือนนะคะ เอ่อ เขาสูงดีดกว่าทุกต้นมากนะคะ ขนาดนี้เลยนะคะ ตัวนี้คือห้าเดือน ถ้าดูจากลักษณะใบตัวนี้จะเป็นนะคะ ต้นปีเตอร์สันนะคะ ทีนี้มาดูอีกต้นนะคะ นี่ปลูกเท่ากัน ระยะเท่ากันนะคะ ระยะเวลาเท่ากัน ต้นนี้ไม่เท่าไหร่นะคะ ตัวนี้ก็ห้าเดือนเหมือนกันนะคะ ไม่เท่าไหร่นะคะ แสดงว่า อืม ดินก็เป็นดินเดียวกัน แสดงว่าตัวต้นเขามีปัญหาด้วยตัวเขาเองนะคะ แสดงว่าดินภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดอุดรธานีก็น่าจะปลูกอะโวคาโดได้โอเคอยู่นะคะ ดูต้นนี้ ต้นนี้ท่วมครูตั๊กแล้วนะคะ เนี่ยสูงท่วมครูตั๊กแล้ว ห้าเดือนเหมือนกัน ตอนที่เอามาต้นขนาดเท่ากันเป๊ะเลยนะคะ ต้นเล็กๆเท่ากัน ส่วนต้นนี้ห้าเดือนดูนะคะ สูงท่วมครูตั๊กครูตั๊กสูงแค่หนึ่งร้อยห้าสิบหกเซนเองนะคะ อันนี้ท่วมท่วมไปเยอะเลยนะคะ วิธีแก้ไขนะคะ เราก็จะใช้พวกเศษใบไม้นะคะ เศษพวกฟางนะคะ พวกหญ้าฟางที่มันแห้งอะค่ะ พวกเศษใบไม้นะคะ แล้วก็พวกใบต้นจามจุรีนะคะ อ๋อ แล้วก็ดินใต้ต้นจามจุรีนะคะ พวกนี้มันจะมีปุ๋ยธรรมชาติที่เขาย่อยสลายหมักหมมไว้อยู่แล้วนะคะ ก็จะเอามาใส่ในหลุมนะคะ ใช้วิธีธรรมชาติช่วยเขาก่อนนะคะ เดี๋ยวก็จะเพิ่มดินในหลุมอีกนะคะ แล้วก็ค่อยจะกลบเขานะคะ อันนี้ก็คือวิธีที่เราจะทำนะคะ ดินไม่ได้เตรียมไว้ก็เลยใช้วิธีนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ จากนั้นก็จะกลบหลุมนะคะ แล้วก็เอาไม้เสียบล้อมรอบไว้เหมือนต้นพวกนี้นะคะ เพื่อกันศัตรูพืชก็คือลูกชายนั่นค่ะ มันนอนอยู่ตรงนั้นนะคะ ไอมอนกับไอโซนั่นเองนะคะ เพราะว่าเขาชอบกินอะโวคาโดมาก มันนอนจ้องยอดอยู่หลายครั้งแล้วนะคะ <laughs> เผลอไม่ได้ ยอดไม่เหลือนะคะ เผลออย่าได้เผลอทีเดียว ยอดอะโวคาโดของคุณจะหายไป <laughs> ตอนนี้เราเกลี่ยดินนะคะ ใส่ครบแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มตอกไม้นะคะ รอบๆต้นเอาไว้นะคะ เนี่ยค่ะ กันลิงสองตัวนี้นะคะ กันลิงสองตัวนี้เองนะคะ มันเป็นศัตรูพืชที่ร้ายกาจที่สุดแล้วในสวนเรานะคะ <laughs> มันเป็นของโปรดเขานะ เขาชอบ เขาชอบกินลูกอะโวคาโด ทีนี้พอปลูกต้นปลูกยอด ก็เลยชอบกินทั้งต้นและยอดอะโวคาโดไปด้วยเลย อย่าได้เผลอนะคะ หายเรียบนะคะ ยอด หายหลายต้นแล้วนะคะ ได้ปลูกซ่อมหลายต้นแล้ว เนี่ยค่ะ ลูกลิงสองตัว มีความสุข <laughs> มีความสุขในชีวิตมันมาก <laughs> เดี๋ยวตอกไม้ล้อมรอบเสร็จเราก็จะเอาสแลมคลุมนะคะ ก็เป็นอันว่าเสร็จนะคะ การขั้นตอนการแก้ไขต้นอะโวคาโดที่ไม่สมบูรณ์นะคะ ก็หวังว่าเขาจะรอดนะคะ อันนี้คือบูธเจ็ดนะคะ ส่วน ส่วนแฮชก็จะทำเหมือนกันค่ะ แฮชก็จะแก้วิธีการเดียวกันนี่แหละนะคะ แฮชจะอยู่โซนนู้นนะคะ เอ่อ ซึ่งค่ำแล้วก็คงจะไม่ได้อัดให้ดู แต่ขั้นตอนก็คล้ายกันไม่ต่างกันหรอกแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้ครูตั๊กก็จะขอ เอ่อ ถ่ายคลิปที่จะ เดี๋ยวนะอย่าเพิ่งตอบ ที่จะแก้วิธีการดูแลต้นอะโวคาโดไว้เพียงเท่านี้นะคะ คนตอกก็กวนนะคะ ลุงซ้อมตายติอัดคลิปก่อน ตอกมันเสียงดัง <laughs> โอเค เสร็จแล้ว สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ <laughs>